พญายมเป็นใคร ถึงได้ตัดสินนรกสวรรค์ได้ อันนี้ก็เป็น <laughs> เรื่องที่หลายคนอาจจะได้ยิน ก็จะเล่าให้ฟังในมุมมองหลายๆมุมมองมุมมองแรกก็คือพญายมในฐานะตำนาน ในตำนานพื้นบ้านเนี่ยเขาเรียกว่ายมพบาลยมพบาลก็เป็นผู้ตัดสินนรกสวรรค์คนที่ตายแล้วก็จะไปถึงยมก็จะเล่าเป็นตุเป็นตะก็มีคนไปที่ห้องท่องนรกสวรรค์ก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือตำนานพื้นบ้านนะ อีกตำนานหนึ่งก็คือเป็นตำนานที่เป็นสำนวนภาษาไทยที่มีเอกสารยืนยันก็คือ จินดามณี อันนี้เรียกว่าพญายม นี่เราเรียกกันพญายมพญายมเนี่ยเป็นสำนวนไทยนะจากจินดามณี อันนี้อยู่31ภพภูมิ ใครสนใจก็ไปศึกษานะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในบาลีนะในบาลีน่าจะเป็นชั้นพุทธวจนะเลยนะพันพุทธพจน์เลยอันนี้ก็ จะเรียกว่ายมสะนะ ถ้าท่านได้ไปอ่านหรือศึกษาก็จะได้ยินว่าท่านพ่อมหาจำเริญ ท่านได้เห็นยมทูตไหมยมทูตทั้งสี่ ผู้คนเกิด คนแก่คนเจ็บคนตายนะ ท่านได้เห็นบ้างไหมว่ามันให้ สัญญาณอะไรบอกท่านอะไรเงี้ยนะนี่ก็ใครสนใจก็ไปสนใจก็ไปดูในบาลีนะก็จะมีให้นะ อันนี้ก็เป็นสำนวนของไทยในฐานะพญายมเป็นใครเนี่ยเป็นตัดสินนรกสวรรค์ก็เป็นผู้ดูแลนรกสวรรค์นั่นแหละนะ แต่บาลี ที่อยู่ในหมายความนะถ้าหากว่าให้คำว่าความหมายเนี่ยทางผู้ที่เขาเรียนบาลีแปลบาลีก็จะมาว่าหลวงพ่อนะเอานี้เป็นหมายความว่าหมายความตาม ความหมายบาลีของหลวงพ่อนี่แหละนะ ที่ไปดูมาก็คือ บาลีก็ บอกว่ายมสะก็คือยมสะเนี่ยแต่หมายความก็คือความหมายเขาก็คือ เป็นยามหรือเป็นพญายมหรือเป็นสติ เป็นสติของวิญญาณที่ตายแล้วที่ผู้ที่ไม่มี อัตภาพมนุษย์ครองเนี่ยคือไปแล้วเนี่ยไม่มีอัตภาพมนุษย์ละเป็นสิ่งที่เป็นโอปปาติกะเนี่ย ยมสะเดี๋ยวนี้ก็คือยาม คือผู้ที่ เห็นนรกสวรรค์นี่แหละใครถ้าใคร ไปถึงวิชาสองนะเคย ฟังจากบาลกิจมาแล้วเนี่ยก็คือผู้ที่ถึงวิชาสองเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยจะหนาแน่นแล้วก็จะเห็นสัญญากรรมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกรรมทุกสัญญากรรมกิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆมันจะวนขึ้นมาหมดเลยนะ ถ้าหากว่า ยมสะหรือพญายมที่อยู่ในจิตของเราเนี่ย ไม่ได้ฝึกมาก่อนไม่ได้ ฝึกธรรมะจนทิ้งให้จนทิ้ง ส่วนที่มันเป็น ความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรต่างๆ คือทิ้ง ปิดประตูนรกอ่ะคือยังถ้าหากว่ายังไม่บรรลุถึงโสดาบันเนี่ย ยังปิดประตูนรกไม่ได้เนี่ย จิตหรือยมสาเนี่ยก็จะให้ไปนรกคือมันโผล่อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณมีอะไรขึ้นมามันก็ไปตามนั้นเลย ไม่ได้คัดกรองให้คุณเลยอะไรมากก็ไปตามนั้นสัญญากรรมไหนขึ้นมาก่อนแรงก่อนก็ไปตามนั้น อันนี้คือความหมายของ ยมสะหรือพญายมในจิตของเราที่เราเป็นอัตภาพที่เป็นโอปติกะอยู่ คราวนี้ถ้าหากว่าผู้ที่บรรลุโสดาบันแหละบรรลุโสดาบันเนี่ย ไอ้จิตที่ร้อนๆเนี่ยไอ้ที่ไอ้สัญญากรรมที่มันร้อนๆเนี่ยมันจะพอร้อนแตะแล้วมันจะทิ้งจะไม่ไป แต่ว่าถ้าเย็นอย่างพวกเป็น สุขสบายเป็นเทวดามีจิตที่เย็นอย่างเงี้ยไปเนี่ย <laughs> อันนี้คือโสดาบันในบาลีก็จะบอกไว้ว่าจะไปเกิด ไม่มีชาติที่8ก็คือเกิดได้ไม่เกิน7ครั้งนะสำนวนบอกว่าไม่มีชาติที่8สำหรับ ผู้ที่เป็นยมสะ ในลักษณะที่เป็นโสดาบันแล้วที่ท่านถึงโสดาบันแล้วก็คือบรรลุถึงหนาแน่นถึงชั้นวิชา2แล้วในค่าเป็นมนุษย์หนาแน่นไปถึงชั้นวิชา2แล้วคือมีสติสัมปชัญญะที่ หนาแน่นแล้วนะโอกาสที่จะเกิดได้อีกแค่7ครั้งก็คือถ้าพูดในทำนองของพุทธวจนะก็จะเรียกว่า มันจะมีอะไรอ่ะไอ้โสดาบันมีเยอะนะมีโกลังโกละมีอะไรเขาเยอะแยะไปหมดนะมี5-6ชั้นนั่นนะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ไปดูในชั้นพุทธวจนะเอานะ แต่ว่าจะปิดประตูนรกแล้วแต่ว่าถ้าท่านใดที่ยัง ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยปล่อยตามสบายก็สุดแท้แต่วาสนาเนี่ย <laughs> ถ้าสุดแล้วแต่วาสนาก็ แล้วแต่วาสนาคือ จิตของมันก็จะไปถึงอะไรก่อนก็ไปถึงนั้นและมันจะเป็นถึงในเวลานานเนื่องจากว่า เราไม่มีร่างมนุษย์หรือไม่มี <coughs> ร่างอัจฉริยะของมนุษย์ของเราได้กลับคืนมาให้ พอมันไปเหมือนกับเราอยู่ในความฝันอ่ะเราฝันปุ๊บมันก็ไปถ้าหากเราไม่มีร่างให้มันกลับคืนมาตื่นเนี่ยมันก็จะไปอย่างนั้นแหละนะท่านเปรียบเทียบว่าถ้าหากว่าไปอยู่สวรรค์ ชั้นจาตุมเนี่ยก็50ปีมนุษย์เท่ากับ1ปีที่ไอจาตุมหาราชิกาชั้นที่1เนี่ยชั้นที่2ก็100ปีมนุษย์นะชั้นที่3ก็ไอเป็นสองเท่าไป200ปีมนุษย์เป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นพันปีมนุษย์อะไรขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นปรณีมหา จนถึงชั้นคมนั่นนะคมต้องเท่าไหร่กี่ชั้นน่ะ จนถึง 20,000 กัปนั่นน่ะอย่างไออันอาราธดาบทกับอทุกดาบทเนี่ยท่านไปอยู่ชั้นสูงสุดอ่ะก็คือไป ที่อะไรนะไอ เนสัญญาเนสัญญานาสัญญายตนาเนี่ยเป็นชั้นที่ 20,000 กัปเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันทุกข์เป็นยังไงเลยครับเนี่ยก็เลยไม่สามารถจะพระพุทธเจ้าเลยไม่สามารถจะไปโปรดได้อย่างนี้เป็นต้นนี่อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าไอ้พญายมที่ว่าเนี่ยมันก็มีทั้งในรูปแบบของ ตำนานพื้นบ้านที่เราต่อกันมาเป็นตำนานที่เป็นสำนวนที่เขามาปรับปรุงแล้วเป็นตำราเรียนอย่างจินดามณีอย่างเงี้ยนะหรือว่าอยู่ใน บาลีนะ ชั้นพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีนะ หรือว่าถ้าหากว่าใครทำวิปัสสนาได้ก็จะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดนี้ว่า อ๋อ พญายม หรือว่ายมพบาล หรือว่ายมสะเนี่ย มันเป็นจิตของเรานี่แหละนะ เป็นจิต เป็นการเกิดอยู่ที่จิตของเราเนี่ย เพื่อที่จะคัดว่าเราจะไปหรือไม่ไป ถ้าหากว่าบรรลุไปถึงโสดาบันแล้วก็มันก็ไม่ไปแล้ว ปิดประตูนรกแล้ว แต่ว่าถ้าท่านใดบรรลุถึงอรหันต์แล้วมันแตะแล้วทิ้งเลย ก็พอเราตายไปจบก็จบไปเลย ก็หายไปเลย อันนี้คือนิพพานนั่นเองจ้ะ